โทรวิดีโอคอลไปหาอดีตภรรยา
พาขอตัวช่วยด้วยว่ะ
ที่เลิกรากันไปนานแล้วเป็นสิบปีเนี่ยนะคะ
โทรไปหาอดีตภรรยา
คือต้องการให้อดีตภรรยาเนี่ยยืนยันว่าตัวเองไม่เคยดื่มเหล้าค่ะ
อดีตภรรยาว่าตัวเองไม่เคยดื่มเหล้า
แต่ปรากฏว่า อดีตภรรยาพอได้คุยนะ บอกว่าอดีตสามีคนนี้ชอบดื่มเหล้าค่ะ
อดีตสามีชอบดื่มเหล้า
แล้วก็ถ้ายังดื่มเหล้าแบบนี้เนี่ยขอให้ตำรวจจับสึกเลย ไม่อย่างนั้นจะทำให้เสื่อมเสียวงการพระสงฆ์นะคะ ภรรยาก็บอกตัวเองเนี่ยไม่เข้าข้าง ถ้าขี้เมาแบบนี้ก็ไม่ควรมาบวชพระนะคะ จะทำให้ศาสนาเสื่อมเสียค่ะ
อืม
ไปนึกครับบอกผมมาเนี่ยพิจารณาที่บอกเดินบอกว่าพี่ว่าผมพิจารณาแต่เขาผมไม่หนักควรมาผมผมไม่นึก
โทรไปหาอดีตภรรยาบอกเต็งไม่เคยดื่มเหล้า
ผมตายนึกผมไม่ได้ อาจารย์ที่ผมไม่ได้ผมไม่ได้โตมันนึกผมไม่ได้ครับผมไม่นึก
อดีตภรรยาบอกให้จับสึกเลย
นึกผมนึกว่ายาครับ
อะไรนะ
ผมว่าอย่าพี่ได้ไม่
สำหรับออเดอร์ค่ะ ได้อีกนะลูกค้าจ๋าอีกหนึ่ง
แล้วก็บอกนะว่าไม่ได้ทำผิดอะไร ตำรวจจะมาจับทำไม ยังไงก็ไม่สึกนะคะ สุดท้ายค่ะตำรวจก็เลยนำตัวพระเมาแอ
ประชุมเสร็จเร็วมาก ก็เลยจะแวะไปคุยแซบโชว์แป๊บหนึ่งแต่ไม่ได้เข้ารายการนะคะ
ไปพบกับพระมหาสุวรรณสิทธาธโรท่านเจ้าอาวาสวัดนิโคธาราม
แล้วเดี๋ยวก็มีถ่ายงานต่ออีก วันไหนถ้าเห็นใส่สูทอย่างนี้ก็คือประชุมค่ะ
ให้ช่วยทำพิธีลาสิกขาให้นะคะ นี่ค่ะ แต่ตอนแรกไปถึงแล้วเจ้าตัวก็ยังไม่ยอมนะคะโต้เถียงตลอดเวลาค่ะ
เห็นใส่สูท เห็นสายพนักงานห้อย
ตำรวจก็เลยต้องหิ้วปีกเข้าไปแบบนี้แหละค่ะ
บัตรพนักงาน ก็คือทำงานค่ะ
ไปทำพิธีลาสิกขา เนี่ยค่ะ และพอถูกจับถอดผ้าเหลืองได้สำเร็จ ทีนี้เนี่ยเปลี่ยนเลยนะคะ หน้าถอดสีจ๋อยเลย แล้วก็น่าจะหมดฤทธิ์แล้วล่ะค่ะ
ถูกจับสึกค่ะ
ยืนให้ตำรวจกับพระอบรมสั่งสอนไปหลายคำนะคะ แล้วก็ย้ำว่าถ้ายังดื่มเหล้าอย่ากลับมาบวชอีก จะทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมเสีย
อืม
จากนั้นตำรวจก็ปล่อยตัวไป ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรค่ะ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปคุยกับเจ้าของร้านกาแฟจุดเกิดเหตุนะคะเล่าเหตุการณ์บอกว่าเมื่อวานนี้มี พระกับฆราวาสเข้ามาที่ร้านมาสั่งอาหารหลังจากนั้นมีคนนำขวดน้ำเปล่าที่ใส่เหล้าขาวเข้ามาให้ทั้งคู่ดื่มกินกันแล้วก็คุยกันเสียงดังค่ะ ทางเจ้าของร้านบอกว่าคุยกันในเรื่องที่ไม่สมควรจะเป็นบทสนทนาของพระเลยแล้วก็เมาหนักขึ้นเริ่มมีคนเข้ามาถามว่าเป็นพระมาจากที่ไหนทางพระก็ไม่พอใจเอะอะโวยวายแล้วก็ขู่ว่ามีปืนจนต้องแจ้งตำรวจเข้ามาระงับเหตุค่ะ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็มาเร็วนะคะ แล้วก็ได้ให้ลาสิกขาไปเรียบร้อยค่ะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราตามกันมาตลอดนะคะ ก็คือสำนักสงฆ์เถื่อนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สอนหูทิพย์ตาทิพย์ให้กับเด็กๆ
สำนักสงฆ์เถื่อนกำแพงเพชร
แล้วก็คนที่มาที่นี่
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ ยังมีเงื่อนงำเรื่องของศพที่พบอยู่ในสำนักสงฆ์เถื่อนแห่งนี้
มีศพพบในสำนักสงฆ์เถื่อน
สิบสองศพด้วยกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้พอสืบๆไปแล้วเนี่ย
สองศพ
บางศพยังหาที่มาที่ไปไม่ได้นะคะ
สืบไปสืบมาศพยังไม่รู้ที่มาที่ไปไปไหน
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เลยเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ
เลยเก็บ ดี เอ็นเอ
เก็บครบทั้ง สิบสอง ร่างแล้วนะคะแล้วทางกู้ภัยก็ได้ขนย้ายร่าง
ครบสิบสองร่างแล้ว
สิบเอ็ด ศพไปฝังยังสุสาน รอให้ญาติติดต่อนำกลับไปทำพิธีค่ะ
กู้ภัยเอาศพไปฝังเรียบร้อยแล้ว
ส่วนร่างของพระนั้นยังเอาไว้ที่เดิมนะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นขั้นตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเอกลักษณ์บุคคลในแต่ละศพนะคะ
สวยยัง
ครบหมดแล้วค่ะสำหรับที่สำนักสงฆ์เถื่อนแห่งนี้นะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เป็นสถานที่ฝึกเรียนหูทิพย์ตาทิพย์แล้วก็บอกว่าผู้ที่สำเร็จวิชาตาทิพย์จะมองเห็นได้แม้จะปิดตาเอาไว้นะคะ
สอนวิชาหูทิพตาทิพก็มาว่ะ
แล้วก็มีการใช้ร่างของผู้เสียชีวิตมาประกอบกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ ทางอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างกำแพงเพชรธรรมสถานนำศพ สิบเอ็ด ศพไปยังสุสานมังกรทองอำเภอโกสัมพีนคร
ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะ
แล้วก็นำร่างเนี่ยไปเก็บไว้นะคะ ขั้นตอนก็คือรอให้ญาตินำเอกสารมายืนยันรอการพิสูจน์เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ทุกคนทำอะไรกันอยู่
แล้วก็จะให้ญาตินำไปทำพิธีฌาปนกิจตามพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ก็มีหนึ่งศพที่เป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสเก็บรักษาเอาไว้ในโลงแก้วที่สำนักสงฆ์ค่ะ
ติดฟันอะ
ขณะที่สุสานมังกรทองอาสาสมัครกู้ภัย
นั่งดูคนสวย ทำงานค่ะ
ก็เตรียมโลงศพแล้วก็หลุมศพเอาไว้เพื่อรอบรรจุศพนะคะ
กลางวันทานอะไรอ่ะ
ทางอาสาสมัครกู้ภัยท่านหนึ่งคุณวิศรุตแสงคำราง
กลางวันทานอะไรกันคะ
ให้ข้อมูลบอกว่าพอศพมาถึงก็นำศพทั้งหมดห่อผ้าขาวใส่โลงนำไปบรรจุปิดฝาโปกปูน
อืม
ซึ่งทั้งหมดมีสิบเอ็ดศพนะคะ
น้องเกรซแผลเป็นไงบ้างคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีโลงเก้าโลง เนื่องจากบางศพมีเพียงโครงกระดูก
เดี๋ยวโซเชียลไวรัลถ่ายจบแล้วเหลืออี
สามารถซ้อนกันในโลงได้
พีสุดท้าย
แล้วก็ทำบันทึกใส่ชื่อไว้หมดแล้วค่ะ อีกอย่างก็คือสุสานตอนนี้ไม่เพียงพอต่อการเก็บศพไร้ญาติแล้วนะคะ
วันนี้ยี่สิบเอ็ดธันวาคม ใครไปดูสดบ้างคะอย่าลืมลงรายชื่อ
ส่วนท่านเจ้าอาวาสวัดคูหาสวรรค์พระใบดีกากล้าปณิธรรมโม
แต่จริงๆรายชื่อปิดลงไปแล้วนะ แผลเต็มตัวเลยหายไวๆนะคะ
ได้พูดถึงการเปลี่ยนสถานที่ในการเก็บศพนะคะ ตอนแรกเนี่ยท่านบอกว่าได้รับการประสานมาจากนายอำเภอและทางคณะสงฆ์ขอใช้พื้นที่ในการพักศพไว้ชั่วคราว
หนีมาดูพี่หนิงโดยเฉพาะค่ะ
ระหว่างตรวจพิสูจน์ดี
ลงชื่อกันครบแล้วหรือยังอ่ะเพราะว่าต้องเอาบัตรนะ
เอ็นเอค่ะ แต่ว่า พอตอนเช้าเนี่ยอยู่ๆเปลี่ยนแปลงกระทันหันไปเก็บไว้ที่อื่นนะคะ ก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงเปลี่ยนแปลง
พอดีไปตะกี้ไปประชุมที่
หรือว่าอาจจะเป็นเพราะชาวบ้านเกรงว่า
รัตนาธิเบศร์แล้วก็ โชว์แป๊บหนึ่งแล้วก็ไป
ที่แรกเขาทางคณะสงฆ์เขา
ถ่ายรายการต่อค่ะ
หาที่สถานที่พักชั่วคราวไว้พักชั่วคราว
ใครลงชื่อบ้างแล้ว
เพื่อรอการพิสูจน์
หนูดูพี่หนิงตั้งแต่เด็ก
รอการพิสูจน์ตอนนี้เขาก็เห็นที่วัดที่คูหาสวรรค์นี่เป็นสถานที่
จนสามสิบ จนสามสิบแล้วตอนนี้พี่หนิงก็ยังเหมือนเดิมเลยโอ้โห
ก็มีพร้อม เราก็ได้ตอบตกลง
ดูตั้งแต่เด็กเลยเหรอลูกลูกปัด
ว่าถ้ามาฝากไว้ชั่วคราว
หนูเพิ่งตอบกระทู้ธรรมชาติ
แล้วก็ยินดี ตอนนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
เสร็จเมื่อกี้นี้ ตอบเป็นไงบ้างลูก
ชาวบ้านเขาอย่างไง ก็ยังไม่ทันไม่ทันได้ปรึกษาชาวบ้าน คราวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปเก็บไว้
เข้มต่อสัญญาช่องเจ็ดไหมไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เขาก็โทรมาเมื่อเช้าเมื่อเช้าเราก็เขามาก็ลงก็เลยจัดสถานที่ไว้
อันนี้ไม่ได้คุยกันเลย
ก็เป็นการชั่วคราวเราก็ถือว่าเป็นการเรา
เข้มออก อี พี ไหนคะเข้มออก อีพีสิบเอ็ดค่ะ
ช่วยเหลือกันเพราะว่าไม่ได้เก็บไว้ถาวร
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่สภ.ขานุวราลักษบุรี ไปพบกับร้อยเวรเจ้าของคดีค่ะ
สอบคณิตเสร็จมาเลย
ทางร้อยเวรบอกว่าตอนนี้ตำรวจติดต่อญาติได้ทั้งหมดสี่ราย
ไปเรียนก่อนนะคะพี่คนสวยโอเคบ๊ายบายกอกกิฟ
มีเพียงสามรายเข้ามายืนยันแล้วก็เก็บตัวอย่าง ดีเอ็นเอเพื่อส่งตรวจที่จังหวัดลำปาง
สวัสดีค่ะแม่หนิง อยากกินข้าวมันไก่
หลังจากนี้ถ้าผลตรวจตรงกันกับญาติก็จะให้รับศพไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
วันนี้หนิงสั่งข้าวมันไก่กินเลี้ยงทีมที่บ้านเดี๋ยวมีคนมาทำงาน ถ่ายรายการที่บ้านตอนเย็นด้วยหลังจากเสร็จอีกงานหนึ่งอะค่ะ
และถ้าตรวจสอบกับญาติทั้งหมดแล้วพบว่าศพนำมาอย่างไม่ถูกต้อง อาจต้องถูกดำเนินคดี
อร่อยไหม
ก็จะมีการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
เฉยๆอ่ะ หิวเฉยๆ
โดยทางร้อยเวรก็บอกว่าอยากให้ญาติรีบเข้ามาติดต่อเพื่อรับศพไปจัดการให้เร็วที่สุดนะ คะ
Do you remember me?
ส่วนที่มีญาติจากอุดรธานีพูดถึงศพของคุณมนทิดา มา
อยากไปมากค่ะบราซิลอ่ะ
ที่สำนักสงฆ์แล้วก็บอกว่าตกใจมาก
เรียนอยู่แต่อยากดูพี่หนิงตั้งใจเรียนก่อน
รู้เพียงแค่ว่าหลานสาวไปทำงานในกรุงเทพกับสามีแล้วเสีย
หนิง U M
ชีวิต ซึ่งคิดว่าเผาไปแล้ว
U U M
จาก นี้ก็จะเดินทางมาขอรับศพจากเจ้า
please
หน้าที่กลับไปบำเพ็ญกุศลตาม
can you say R N
ที่บ้าน เกิด
N U M อ่านออกอ่านถูกไหมอ่ะ
ขณะที่อาจารย์สายฝนซึ่งเป็นเจ้าของสำนักสงฆ์นครชัยบวรสาขาใหญ่ที่โพทะเลพิจิตรได้ออกมาชี้แจงยอมรับนะคะว่า
R U M ใช่ไหมอ่านถูกไหม ข้าวเที่ยงยังค่ะ ได้เจอเจอเข้มบ้างไหมคะ
สำนักสงฆ์ที่กำแพงเพชรเป็นพระลูกศิษย์จริง
คุยกันตลอดค่ะคุยกันอัปเดตวันเว้นวันเลยค่ะตอนนี้กำลัง
จะเน้นการฝึกเพื่อสร้างสมาธิจิต โดยก่อนหน้านี้ทางสำนักพุทธจังหวัดพิจิตรได้เข้ามาตรวจสอบแล้ว
ปั้นหุ่นอยู่ค่ะ
คาดว่าอาจจะต้องปิดชั่วคราวไปก่อน ส่วนศพและศพ
แปรงสีฟันอะไรที่พี่หนิงใช้
ญาติก็ทยอยทยอยนำไปประกอบพิธีทางศาสนาเรียบร้อย
หมายถึงอันไหนอะคะ
เรื่องของการสอนฝึกสมาธิเป็นกุศโลบายที่พ่อแม่นำเด็กมาฝึก
หมายถึงที่ใช้แบบเวลากินข้าวเสร็จเหรอ คอลเกตป่ะคะ
คือเด็กติดเกม เด็กเกเร เด็กก้าวร้าว เด็ก ไม่มีสมาธิ เรียนไม่ค่อยเก่ง ก็เลยนำมาฝึก พอฝึกไปแล้วเรียนหนังสือดีขึ้น มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในการใช้ชีวิต ฟังเสียงของอาจารย์สายฝนค่ะ
สอบธรรมะแต่อยากดูพี่หนิง
มีการเกี่ยวข้องก็คือเป็น
สาธุ
ลูกศิษย์ลูกหาได้ไปฝึกไว้ที่นั่น
อ๋อแปรงสีฟันที่ใช้แล้วทิ้ง
แต่ก็ เป็นหลักสูตรของเราอยู่แล้วเราไม่ได้
ของคอลเกตค่ะ
ไปติดหลักสูตรของเราอยู่แล้วค่ะ
ต้องซื้ออเมริกา
หลักสูตรเราสามารถฝึกได้
แม่นมขาต้องซื้อที่อเมริกาค่ะ
ฝึก ป่าธรรมชาติเนี่ย ของเด็ก นะให้ ไม่ให้เล่นเกมบ้าง
In Vietnam we don't say
สมาธิมีสติมีปัญญารู้ว่าศาสนาก็
พี่หนิงปณิตา
สามารถ
we say พี่หนิง
เขาฝึกแล้วศพมาเลยก็คือหมายถึงว่าเป็นอุบาย อ่าทำให้จิตอ่า
เข้มมูคอนเสิร์ต together please
เป็นสมาธิได้เร็วเพราะความกลัวกลัวแล้วสมาธิเนี่ย
พี่หนิงกินของหวานได้ยังจริงๆกินได้บ้างแล้วค่ะ
คนกลัวจิตมันจะรวมมันไม่วอกแวกไปไหนง่ายแต่ถ้าไม่มีศพ
อย่าพูดขา
ก็เราก็ใช้งูก็ได้นะครับ
เพราะ
งูเราก็ฝึกอยู่แต่ตอนนี้เราไม่ได้ฝึกเพราะว่าต้องการ
จะ อะไรนะ อย่าพูดขาค่ะ
มันมีกฎหมายเกี่ยวกับ
มันจะไอ้นั่น
สัตว์ป่าของเราก็เลิกซะละซะ
อะไรไอ้นั่นล่ะ อะไรคะ
รื้อศพนั้นออกอีกแล้วนะท่าน
ขา อะไรไอ้นั่นคะ
นะ รื้อศพนั้นออกอีกแล้วเพราะมันไม่มีต้นทุนในการเรียนเลยใช้สอยอย่างไร
พักเที่ยงแล้วพี่หนิง มาไลฟ์พอดีเลย
มันไม่ได้มาดีก็มาปิดนะ ไม่ได้ไม่ดีก็อาจจะเลิกทำแต่กฎหมายมาไม่ได้ไม่ดีก็ทำกันอย่างเงี้ยท่านเราก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่ได้
เริ่มเลย คุณกระหล่ำปีนมโต หืมรูปเซ็กซี่นะเนี่ย นี่ขนาดเห็นรูปเล็กๆนะเนี่ย
นี่ว่ารุ่นนี้จะปิดวัดสักอีกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะ แล้วก็มีทางลูกศิษย์พระอาจารย์นะคะเล่าว่า
คุณหนิงเลิกใช้เซวาไม่ได้แล้ว
มีโอกาสมาฝึกปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อ
ผิวหน้าละเอียดมากโอ้ขอบคุณค่ะ
มาฝึกที่นี่แล้วทำให้มีสติตอบโจทย์อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วนอกจากที่นี่ก็ยังมีวัดที่มีพระธุดงค์สายอาชีพมาฝึกต่างประเทศก็มีนะคะ
เขากับตัวเองคือคำ ต้องห้ามนะคะปะนี้ ทำไมอ่ะ
ลูกศิษย์ส่วนหนึ่งค่ะ
หนิงเป็นคนชินพูดกับคำว่าเขากับตัวเอง
ที่นี่แล้วทำให้เรามีสติ
พูดไม่ได้เหรอคะ
รู้สึกว่ามันตอบโจทย์
เพราะอะไรคะ
ตัวเองได้ในหลาย ๆ อย่าง พอเราไปประกอบสมาธิแล้วทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิต
น้องนี่เต้นเก่งมากขอบคุณค่ะ มันจะไอ้นั่นแหละค่ะ
เขารู้สึกว่าเขามีความเปลี่ยนแปลง
ไอ้นั่นน่ะคืออะไรอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการมีสมาธิมากขึ้นในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์หรือว่าการเอ่อ
อยากเห็นนิรินออกวายทีกับ
เขาพอรู้แล้วเขา
เบส
เฟลทำไมจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้มาที่นี่แล้วแล้วเขา
ได้ได้ได้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะไปติดต่อพี่เบสให้
ต่อขั้นต่อไปได้
มันจะตายกันหมดทำไมอธิบายมา
ค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าเรื่องที่ต้องตรวจสอบต่อนะคะก็คือเรื่องของศพต่างๆ
ไอ้นั่นไงคะไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรล่ะ
ที่ยังฝังอยู่ที่สำนักสงฆ์ก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งหมด สิบสอง ศพด้วยกันนะคะ แล้วก็ มียังไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
เอ้าก็เป็นแม่นิรินอ่ะ
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะศพของนางสาวมนธิดาค่ะ เดี๋ยวเราตามต่อนะคะ ยังจำวัดดินเผาได้ไหมคะ
It's very late here in Brazil.
วัด
I'm going to sleep.
แห่งนี้เคยมาที่ช่องสามก็มา
ค่ะ
แล้ว ก็ถูกทางวัด
Have a great day.
เข้าสังกัด
Have a nice dream too นะคะ
ทางวัด
Good dream night dream นะคะ
ค่ะ ได้วัดสังกัดใหม่แล้ว ถ้านับย้อนไปวัดนี้จะเป็นวัดที่หกนะคะ
ค่ะ
ที่พระเสาได้ไปสังกัดแต่ก็ยังไม่ได้ไปที่วัดแห่งนี้ค่ะ
Hope you sweet dream too. กินไว้ได้ไหมอันนี้มันเป็นข้าวแบบเหมือนข้าวไม่อ้วนอ่ะ
เรื่องนี้ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ทางเจ้าอาวาสชุบจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อ่านหนังสือบนรถไม่เวียนหัวหรอ
ที่ได้มีการ
หลำเล่มที่หลำให้พี่มาอ่านจบแล้ว เดี๋ยวเจอกันพี่เอาไปคืน
ไลฟ์ มี
นี่ได้เล่มใหม่มาอีก
การมา พระพุทธศาสนาว่าทำไมเรามีการนำเสนอข่าวที่ไม่ตรง ทางเจ้าอาวาสนี่อันนี้คือตอนที่มาที่ช่องสามค่ะ
เดี๋ยวจะไปจีเอ็ม เอ็มแป๊บนึงค่ะ
หลังจากนั้นค่ะทางเจ้าอาวาสวัดสามชุบสุพรรณบุรีเป็นต้นสังกัดก็มีหนังสือเรียกตัวไป
บอกให้ก็ได้ แวะไปหาโอปอแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อ